สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเดินเที่ยวแถวสะพานหันนะครับ เริ่มจาก ฝั่งถนนจักรวรรดินะครับ จะมีทางเดินเข้ามา จะพบว่ามีตรอกเล็กๆนะครับ บรรยากาศเป็น บ้านจีนโบราณนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ มีทางเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีบ้านลักษณะเป็นบ้านเก่านะครับ บรรยากาศ เงียบสงบนะครับ ดูแล้วมีการประดับด้วย โคมสีแดงนะครับ น่าสงสัยว่าเอ๊ะใครเอามาประดับนะครับ บริเวณนี้ก็คือ เนี่ยครับ เป็น โฮสเทลนะครับ ชื่อว่า amahostel นะครับ เป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งมีการตกแต่ง บริเวณในตอกด้วยภาพของ เอ่อชุมชน คลองมหานาคในยุค ปลายรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หกนะครับ นำเสนอเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบทางเข้าโฮสเทลอีก ทางหนึ่งนะครับ ที่นี่เนี่ยมีที่พักราคาไม่แพงนะครับ อยู่บริเวณกลางใจเมือง ใกล้กับ ศูนย์จำหน่ายสินค้าสำเพ็งนะครับ แล้วก็พาหุรัดนะครับ กับใกล้สถานี เอ็ม อาร์ ที เดินทางมาสะดวกนะครับ ค่าบริการที่พักก็ไม่แพงนะครับ รวมทั้ง มีคาเฟ่บริการด้วยนะครับ ก็เดินผ่านมาบริเวณนี้ ถ่ายรูปแล้วก็แวะเข้าไป ดื่มชาหรือกาแฟในคาเฟ่ได้นะครับ นี่บรรยากาศ มองจากภายนอกนะครับ
风斋石木，草把秋千。
เสร็จแล้ว เราก็เดินหน้าต่อ ไปยัง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็น ด้านสะพานหันก็คือมี คลององอ่างนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ช่วงปลายทางเดินแล้วนะครับ มองย้อนกลับไปก็จะเห็น การประดับโคมสวยงามนะครับ ในตรอกที่เล็กๆ ดูแปลกตาเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็เดินต่อมาอีกนิดนะครับ ก็จะพ้น ช่วงของตรอกนี้นะครับโผล่มาอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ อยู่ในช่วงสะพานหันนะครับ เนี่ยก็จะมาพบคลองสวยงามนะครับ โดยเฉพาะยามค่ำคืนจะมีการประดับไฟสวยงาม เชิญมาแวะชมกันได้นะครับ